โซเชียลแตก แบมแบมควงไอดอลสาวตัวท็อปมาร่วมฟีเจอริ่ง ฮือฮาสุดๆ เมื่อแอค Official ของหนุ่มแบมแบมกันพิมุกภูวกุล ได้ทยอยลงคลิปและภาพพรีซิงเกิลที่มาพร้อมกับข้อความ Coming Soon Release on 2021 12 28 จนกระทั่งเปิดเผยชื่อเพลง Who Are You ที่สำคัญยังเปิดตัวไอดอลสาวซึกิ วง Red Velvet มาร่วมฟีเจอริงในเพลงนี้ด้วย ซึ่งถือเป็นการฟีเจอริงข้ามค่ายที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยทีเดียว สำหรับแบมแบมและซึกิเคยร่วมงานกันในรายการของซึกิอย่าง suki.zip โดยแบมแบมเคยไปเป็นแขกรับเชิญถึง 2 ครั้ง ครั้งแรกช่วงโปรโมทคัมแบ็ก Ribbon และอีกหนึ่งครั้งช่วงเทศกาลซูซอก